เฮ้ยตื่นมาเวลาเดิมแบบว่าเนี่ย7 โมง เออว่ะวันนี้ไม่ต้องให้อาหารหมานี่หว่าแฟนเอาไปละ <sighs> วันนี้ไปไหนดีวะเนี่ย ไปนอกเมืองดีกว่า ใช่ไปกรุงเทพดีกว่าเราอยู่ต่างจังหวัดมาหลายวันแล้ว แต่ก็ต้องรักษาเนื้อรักษาตัวงั้น เตรียมยาหน่อยแล้วกันเตรียมเงินไปด้วย 1,000 กับ 1 ล้าน เอาน้ำมันหมด อ๋อจำได้ละลืมไปทางพัสดุที่อเมริกาที่ส่งมาทางไทยนี่เขาเติมน้ำมันให้เรียบร้อยแล้ว โอเค พร้อมไปแล้วเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวคันนี้มันแรงเกินลืมไป ซื้อมาตั้งล้านหนึ่งแล้วเอาไปโมอีก โอ้ลืมไป ในเมืองชนบทเราต้องขับดีๆ ขับดีๆใช่ขับดีๆขับดีๆขับดีๆเฮ้ยจะชนบ้านเขาแล้วนี่มันบ้านพี่ออยนี่นะ ไปทางนี้สินะ โอเคไปกันเลยโอ้ยเดี๋ยว ทางนี้ไงไปกรุงเทพโอเค ลุย เฮ้ยถึงกรุงเทพสักทีเว้ยเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยดีมเฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
มึงรู้ยังว่าไอ้บอยอ่ะมันติดโควิดนะเว้ย
ฮะเดี๋ยวไอ้บอยเนี่ยนะมันยังไม่ตายอีกเหรอ
ยังเพิ่งคุยกับมันเมื่อวานเนี่ยแล้วมันบอกว่า มีอาการปน
อ๋อเหมือนจะติดเชื้อเหรอ
เว้ย เออไปเช็คหน่อยว่ามันติดอะไรเงี้ย
เอา ได้เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนจอดตรงไหนได้บ้างวะเพื่อน
นี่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 ตรงนี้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 
โอเค
เดี๋ยวค่อยเดินไปบ้านไอ้บอยอ่ะ
ได้ โอเคไป
ไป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 
บอยตรงไหนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะมันบอกอยู่แถวเนี้ยซอยเนี้ยแหละ นี่ปะ
เอ้ย
เออนั่นไง
นั่นแบบว่าคุ้นๆหัวงอก
เออ นั่นดิ
ๆเฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไงไอ้บอยนี่ไง
อ่ะบอยอยู่เปล่าเหรอ
อ่ะอยู่
เป็นไรวะ
ไม่รู้ว่ากู เวียนหัวว่ะ
เออ
อ่ะ
อ่ะ เอา
ไหวไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะพาไปหาหมอไปเอายาไปเปล่า
บ้ากูยังไหวอยู่ไม่เป็นไรหรอก
เออไปน่า
เฮ้ยไปเถอะนะ
ไปก็ไปวะ
พาไปซื้อแมสด้วยจะได้ไม่แพร่เชื้อแถวนี้เดี๋ยวเผื่อเป็นโควิดขึ้นมา
ไป เฮ้ยนี่มึงกินยานี่ไปก่อนนะ
เออ
กูมาจากบ้านกู
อะไรเนี่ย
ยาเผื่อช่วยได้ ช่วยได้ไหม
เออ
เออได้ก็ได้นิดหน่อยอ่ะ
ยาแก้ไอยาแก้ไอ
อย่างงี้ต้องไปโรงพยาบาลแล้วว่ะ แต่
เออ
ฮะโรงพยาบาลอยู่แค่นี้มึงไม่ไปวะ
อะ
ก็บอกกูไม่ค่อยเป็นไร
โอ้ไปโรงพยาบาล
อ่า
เอาเฮ้ย
เอา
แม่งทำทางอีก
ผ่านไม่ได้นะครับก็จะผ่านโรงพยาบาลไปทางนู้นนะครับตรงนู่นไปนู่นเลย
เออไปทางนู้นก็ได้
โอ้เดินก็เดินแล้วบอยไหวปะ
โอ้เออปล่อยผ่านไม่เป็นไร
เออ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 ตามมาตามมา
ไหวนะ กูคิดว่ามึงตายไปแล้วเนี่ยไอ้บอย โอ้โห
อืมอะไรนะ
ไปใครรู้ทางนำเลย
ไปไปเดินเดินเดิน
ทางนี้
เออไปเซเว่นไหมไปซื้อยาแก้ไข้ทำไมปะ
เออน่าจะช่วยได้เยอะนะ ไป
แล้วเดี๋ยวเห็นเขาบอกว่าเขามีขายยาต้านไวรัสอยู่ค่อยไปหาซื้ออ่ะ1,000อ่ะ โคตรแพงเลยเม็ดละพันอ่ะไอ้บ้าไอ้
ไม่ไปโรงพยาบาลจะดีกว่าเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
งั้นเซเว่นก่อนกัน
เออ พี่ครับพี่ครับ
นี้มาอย่างเงี้ย
พี่ครับ
เด็กกระโปรงที่ไหนวะ
สวัสดีครับพี่
รู้จักปะเนี่ย
เฮ้ย
ไม่รู้อ่ะ
ผมมียาต้านโควิด-19นะครับพี่สนใจไหมครับ
ฮะ
มีเหรอ
มี
เฮียเพื่อนกูก็จะตายแล้วเนี่ย
ราคาพันเดียวเองพี่ราคาพันเดียวเองพี่สนใจไหมพี่
เออสนใจเท่าไหร่
เฮ้ยบอยบอย
1,000ครับพี่แต่เดี๋ยวผมเอามาให้พี่ตรงโรงเรียนนะครับเพราะว่ามันต้องไปเอามัน export มาจากเมืองจีนนะครับพี่
เมืองจีนกูจะไว้ใจมึง
เพิร์ด เฮ้ย
ใช่ครับ
ได้ปะเนี่ย
ใช่สิครับพี่พี่ดูชุด
เพิร์ดกูปวดหัวว่ะ
เออเออแป๊บนึงเดี๋ยวไหวปะแป๊บนึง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 
ผมเลยพี่
งั้นเจอกันตรงไหนว่ามา
หลังโรงเรียนครับพี่
หลังโรงเรียนนะ
ใช่ครับพี่
โอเค
เฮ้ยรีบไปเอาได้ป่ะเพื่อนกูจะตายแล้วเนี่ย
ได้ได้ครับพี่งั้นเดี๋ยว
เออเร็ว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 
เร็ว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 
ผมไปเอาก่อนนะครับพี่
ไปเซเว่นก่อนก็ได้ปะ
ไปไปไป บอยบอยบอยมาเซเว่นเอ้ยบอยบอยนั่งก่อนบอยนะบอยบอยโดนแอร์ไม่ได้เดี๋ยวเผื่อเป็นโควิดขึ้นมาเดี๋ยวติดไปไป
มา หลังโรงเรียน
นี่ป้าโรงเรียน รั่ว ไปหลังโรงเรียนใช่ปะอันนี้หน้าโรงเรียน
โอ้
หลังไหน
แล้วโอ้โหเมืองนี้เงียบเหมือนกันนะเนี่ย
เออไม่มีผู้คนเลยว่ะ นึกว่าซอมบี้เมืองซอมบี้
เออ ไหนว่าหลังโรงเรียน
ไหนวะ เออ
มันอยู่ไหนของมันวะ
อ๋อนี่โอ้โหมาเป็นหลืบเป็นถ้ำนึกว่ามนุษย์ถ้ำโอ้โห
โอ้
อิราชัยมาเซสวัสดีครับพี่
ไหนครับยา
นี่ครับ export มาจากเมืองจีนครับผม
ต้านได้จริงไหมเนี่ย
ราคา1,000 บาทจะจ่ายมือนาไปปะ
ไป
ไหนยาเอามาดิ
โอ้ขอบคุณที่อุดหนุนครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
ทำไมมันรีบไปเองวะ เนี่ยลองอ่านดิ โควิดฟอร์มจีน
ฮะ
ไว้ใจได้ป่าวะ
นั่นน่ะดิ
แล้วมันไปแล้วน่ะ
เอาไป
ไปไป
ไป ลองกินดู
รีบไปรีบไปเดี๋ยวเพื่อนเราจะตายซะก่อน
เพื่อนตายเออนั่นแหละ โอ้ยไอ้บอยไหวมะนะ
โอ้จะไหวไหมนั่นน่ะ บอยเพื่อน
ไอ้เพื่อน เอายามาให้แล้วเอายามาให้แล้ว
หืม
ลองดู
ลองกินดิ
1,000 บาทเลยนะเว้ย
อะไรวะเนี่ยโควิด-19 from จีน เดี๋ยว มันใช้ได้เหรอวะ
ไม่รู้ว่ะก็ยัง
ว่า
ว่า
ลังเลอยู่อ่ะแต่
ลองกินดูก่อน
ดูจากหน้ามันน่าจะไว้ใจอยู่นะ
อืมอืม
เออ
จะลองเชื่อแล้วกัน
เอา
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้บอย
เฮ้ย ไอ้บอย
โอ้โหรอหมดขวด
โอ้โห
ไหวไหมเนี่ย
เอ้ยรถอยู่ไหนรถไปเอารถไปโรงพยาบาลเลย
เฮ้ยไปไหน เดี๋ยว
เรียบเรียบกู
ไอเด็กนั่นมันอยู่ไหนวะอะ
ใจเย็นใจเย็นแป๊บนึงเอาไงดีวะบอย
เอ้ย เดี๋ยวมึงดูบอยเดี๋ยวกูจะไปลากมันมา
เอ้ยเจ้าเหรอนี่มันเด็กนะเว้ย
เอ้ยไม่รู้เว้ย
โถ่ไอ้บอยมึงจะตายไปเนี่ยมึงเนี่ย
ไม่ได้การละแม่งทำเพื่อนกูแม่งหลอกกูหลอกแดกตังเพื่อนกูหายโอ้โอ้รถแรงรถแรง กูจะไปล่อมัน อืมอืม
ปลูกกัญชานี่เอ้ย
เฮ้ยเด็กเวรมึงหลอกขายยาให้เพื่อนกูเหรอวะฮะ
อะไร
มึงเอาเงินกูคืนมาเลยนะ
จะ คืนอ๋อ
เอาคืนมาเลย
ไม่มีคืนหรอกคืนทำไมอ่ะ
เอาเฮ้ยทำงี้ไม่ได้นะมึงหลอกขายยาปลอมเนี่ยผิดกฎหมายนะเอาทำไมอะต่อยเลยปะล่ะเนี่ยปะล่ะ
ก็มึงโง่ให้กูมาแล้วอ่ะมึงโง่ให้กูมาแล้วเอาทำไมอ่ะเอาทำไมอ่ะ
อะไรเนี่ยอะไรอะไรอะไรหยุด
ทำไมอะเออมาอะเออ
ทำไมอ่ะ
หยุดก่อนหยุด
เนี่ย
เอ้ยกูหยุดแล้ว
หยุดก่อนเลย
อยู่นู่น
ผมหยุด
เข้ามาทำอะไรเพื่อนคุณเข้ามาทำอะไรเพื่อนคุณเข้ามาทำอะไรเพื่อนคุณเล่าโอ้
คุณตำรวจเขาทำผิดกฎหมายเนี่ยทั้งปลูกกัญชาแล้วหลอกลวงผมอ่ะ
ย
เขาหลอกลวงผมอ่ะ
เออแล้วยาอะไร
เขาขายยาพิษให้เพื่อนผมเพื่อนผมเกือบตายอ่ะ
เออเออเนี่ย
อะไร ก็
ทำผิดกฎหมายแล้วนี่บนพื้นเต็มเลย
ก็ผมจะขายอ่ะ
ปลูกกัญชาจับ
ไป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 
เขาเลยครับ
ไม่
ไปหยุด
อันโอ้ยเอ้ยกูไปเองได้กูอยู่ไปตีนเดี๋ยวไปเอง
ตำรวจ
ไปหยุดไป
ไปเลยไป เดี๋ยวผมจะไปที่โรงพักผมจะตามไปนะครับ
โอ้ย
เอ้ยลงมา
เอาขึ้นเอาไป ไปเลย ไปสิ
บอยไหวอยู่ปะเนี่ย
มาแล้วเพื่อนเอ้ยเอ้ยเกือบชน
ไม่รู้
เอามึงเอารถใครมาวะเนี่ยเพื่อน
เอาแบบว่าตำรวจมา
เอาแล้วมอไซค์กูอะ
จอดอยู่บ้านบอยอ่ะ
โอเคบอยไปเร็ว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 
บอยขึ้นมาบอยบอยขึ้นมาเดี๋ยวพาไปส่ง
ลุกลุกลุก ไปบอยขึ้นไปข้างๆเดี๋ยวกูนั่งหลังเองเพื่อน
โรงพยาบาล
อ่ะ
กูพยุงกูพยุง
ขึ้นมาขึ้นมา
โอเคพร้อมไปลุย โรงพยาบาลโอเค
ต้องอ้อมโรงพยาบาลไม่อย่างไกลเลย
จริง ไอ้พยาบาลสวยป่าวะที่นี่
ไม่รู้ว่ะ
โอ้ถึงแล้ว
เออถึงแล้วไปไปไปบอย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 
ไปไปไป
บอยบอยอย่าเพิ่งขับรถนะบอย
บอยไหวปะเนี่ย
บอยบอย บอยบอยทางนี้บอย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 
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกใจเย็น
เออ
เออ
แล้วไปทางไหนอ่ะ
แม่งเลย
เฮ้ย
เกะกะ
เอาแล้วไอ้คนไอ้นี่มันหลับปะวะ
มารับมารับมารับไปไปไป
เฮ้ยไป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 
โอ้ยเวียนหัว
เร็ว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 
บอยค่อยค่อยค่อยๆนะบอย
ใจเย็นพยุงอยู่เพื่อน กูมึงตายก็จบแล้วนะเพื่อน
อ่ะ
หยอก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 ไปไปไป
อ่ะนะ
ใจเย็น
หมอช่วยเพื่อนผมด้วยหมอ
หมอ หมอมีวีลแชร์ไหมหมอ
ฮะอะไรนะคะ
เพื่อนผมจะแตกแล้วครับไอ้จะตายแล้วครับ
เพื่อน
คือเพื่อนของคุณเป็นอะไรเหรอคะ
เหมือนเขาจะน่าจะติดโควิดนะครับอาการหนักมากเลยแล้วเพิ่งกินยาพิษไปอีกอะครับหนักกว่า
มัน โดนยาพิษโดนยาพิษครับ
โดนยาพิษเหรอคะงั้นขอตัวเพื่อนไปเช็คอาการหน่อยนะคะเชิญ
เดิมอีก
ได้
เข้าไป
ได้
ได้ครับ
ที่ห้องตรงกลางนะคะ
ได้ครับได้ครับ ไปเลยเพื่อนเพื่อนไปเลยเพื่อนอย่าเพิ่งตายเลยเพื่อน
เรากูต้องไปทางไหนนะ
นี่ไงเพื่อน
ทางนี้เพื่อนทางนี้ทางนี้ทางนี้เพื่อน
กูมวนไปหมดแล้วนะ
มึงเห็นหน้าหมออย่าเพิ่งมีอารมณ์นะเพื่อนนะ
ไปไปไป โอเคเรานั่งรอดีกว่าเพื่อน
เออเดี๋ยวรอเขาจ่ายยาว่ายากี่บาท
เออโอเคนั่งรอ
อ่าไม่ทราบว่าได้ไปต่างประเทศหรือว่าที่ชุลมุนหรือเปล่าคะ
อ๋อก็ ไปโตเกียวมาครับผม
อ่าได้กักตัวหรือเปล่าเอ่ย
ก็ หลังจากกลับมาจากโตเกียวผมก็อยู่แต่ในบ้านเนี่ยนะฮะ
โอเคค่ะงั้นหมอขอทราบอาการได้ไหมคะ
อาการมันก็จะมาประมาณแบบว่า ปวดหัว ไอบ่อยมากแล้วก็เหมือนจะอ้วกด้วย
เออ เออใจเย็นๆนะคะ อาจจะเป็นโควิด-19นะคะไม่ทราบว่าได้กินยาผิดสำแดงมาหรือเปล่า
ก็เพิ่งจะกินตอนที่เพื่อนผมเอามาให้นั่นแหละฮะ
อันนั้นเป็นยาพิษสินะคะอ๋อโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวหมอจะจ่ายยาให้นะคะ
เดี๋ยว
คะ
ยังคิดถึงเหมือนเดิมนะ
เอ้า เฮ้ยเฟิร์สออกมาแล้ว
เออไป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 
ไอ้บอยมึงตายเองเนี่ย
มึงเห็นกูว่าตายยังอะ
หมอครับค่ายานี้เท่าไหร่ครับเดี๋ยวผม จัดการเองครับ
อ๋อคือยาเป็นยาฟาวิพิราเวียนะคะค่ายา1 ล้านบาทค่ะ
ฮะ1 ล้านบาท
มึงปล่อยกูจะตายไปก็ได้
กูก็คิดอยู่เพื่อน เอาไงดีวะ เดี๋ยว
เออ
นี่ครับหมอนี่ครับหมอ
เออ
นี่ครับ
เฮ้ยดิม
เออนะ
เออเดี๋ยวมึงทำงานได้เดี๋ยวมึงค่อยเอามาคืนพวกกูก็ได้ไม่เป็นไร
เออ
นี่ยานะคะ อย่าลืมให้คนป่วยกินยาตรงเวลาด้วยนะคะ
โอเคครับผม
โอเคครับ
ไปบอยลูก
ไปบอยลุก
ไปไปไป
บอย
เนาะ
เรากลับมาคบกันได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวจะกลับมาหานะเดี๋ยวไปส่งเพื่อนก่อน
เอ้ยกูอะต้องไปส่งมึง
เออ
เอ้ยเมายาวะเดี๋ยวเออไปไปไปเออไปกลับบ้าน
มึงเป็นแฟนกับหมอกันตอนไหนวะเนี่ย
เออก็
ต่อนะ
มันเรื่องยาว
แหม
อะไรของไอ้คนทำขนม
เรื่องมันยาวอะเพื่อน
เรื่องมันยาวอ่ะเดี๋ยวค่อยเล่าก็ได้ไอ้ห่านี่ก็หลับปล่อยมันไป เอานี่ไง
เอาไปไปไป
เพื่อนกูรู้สึกว่ากูหายแล้ววะ
ฮะเดี๋ยวนี่ยาอยู่นี่ล้าน
อ่า
เอาเอาละ
หนึ่ง
ยังไม่ทันได้กินเลย
เอา เอาละ
โอ้โหมึงหายมึงบ้าไปเดี๋ยวกูจ่ายไปได้เดี๋ยวล้านหนึ่งเนี่ย
กินก่อน
เอา
เออเออเข้าไป
อุ้ย โอ้โหกระปี้กระเป๋ามากเลยเพื่อน
ยัง
อ๋อ
เอาไข่ไปแดกไปมึงนี่
โอเค
เอาไปเข้าก็ไปนอนพักไปไปเจอกันเดี๋ยวทำงานได้ค่อยเอาเงินมาคืนพวกกูไปกลับมาเถอะ
เจอกันเพื่อน เอ้ยเจอกันไหมเพื่อน
เออเจอกันเจอกันเดี๋ยวกูมา
เออ
เจอกันเจอกัน
หาเดี๋ยวกูมาเยี่ยม
โอเคเพื่อน
ไป กลับเถอะพวกเรา
งั้นกลับบ้านกันนะเพื่อนเจอกัน
เออ
แยกเอ้ย
ตำรวจได้เลยเอากลับบ้านให้
เออไปคืนตำรวจก่อนนะ
คืนทำไมไม่ต้องคืนแล้ว
<laughs> เออเจอกันเจอกัน
ไปแล้วเจอกัน
เออกลับบ้านเว้ย เฮ้ยกว่าจะถึงบ้านเหนื่อยเหลือเกิน โอ้ยรถไอ้เฟิร์สมันไปทำมาแล้วเนี่ยรถทำไมมันแรงกว่าเดิมวะเนี่ย ง่วงนอนแล้วเว้ย โอ้ยวันนี้นี่ผ่านอะไรมาเยอะนะ นอนดีกว่าเว้ยไม่ไหวแล้ว